สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ ค่ำมาแลงมาตะเว็นจะตกดินแล้วค่ะ หกโมงแลงแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะพาย่างเลาะสวนค่ะ มื้อเอาบุ๋มเอาอันนี้มาให้เบิ่งก่อนค่ะ บักเขือพวง บักเขือพวงของเราจะได้กินแล้วนะคะ มันจะได้กินบักเขือพวงแล้วค่ะ ดีใจจัง ดีใจจังเลย ไม่ได้ซื้อเขากินแล้ว <laughs> เกิดพวงละสามหน่วยก็ดีใจอยู่เด้อบุ๋ม ใครก็บ่เกิดเด้อค่ะ ปีที่แล้วนะ ปีกายนี่ เกิดมาร่วง ดอกร่วงเบิดเลย ถ้าบ่เกิดแน่เดี๋ยวจะตัดเด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่เกิดมันจะตัดถิ้มทันทีเด้อเด้ เดี๋ยวบุ๋มพาไป พาไปทักทายเจ้าเงินกับเจ้าทองก่อนค่ะ ปลาในบ่อ เนี่ยค่ะ น่ารักบ่ น่ารักบ่ ฮัลโหล ฮัลโหล มามามาทักทายแหน่เร็ว มาทักทายแหน่เร็ว เขาคุ้นคนล่ะค่ะ เริ่มคุ้นคนละ เขาจำบุ๋มได้ แต่แฟนบุ๋มมาให้อาหารนี่เขา เขาบ่เข้ามาใกล้ค่ะ เนาะ บุ๋มคิดว่าเขาจำบุ๋มได้เดะค่ะ เพราะว่าบุ๋มมาให้อาหารเขาทุกเช้าทุกแลงค่ะ เขาจำได้เขาก็จะมาทักทายแบบนี้แหละ นี่แหละบุ๋มมาตักเอาน้ำอยู่นี่ล่ะค่ะ ไปรดผักเนี่ย น้ำจากขี้ปลาเนี่ยค่ะ ในบ่อขี้ปลาเนี่ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ น่ารักเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ เจ้าเงินกับเจ้าทอง หมู่ให้มาค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาชมบักพริกกันค่ะ พริกในกระบะของบุ๋มนี่ เบิ่งแหน่นี่ค่ะ โอ้ย อิ่ม อิ่มจนแน่นท้อง ขออภัยหลายๆเด้อค่ะ เดี๋ยวเรามาชมพริกสีม่วงกันค่ะ บุ๋มมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ยแหละ บักพริกในกระบะบุ๋ม บักพริก บักเขือเทศ แล้วก็บักพริกอิหยังนี่ บักพริกช่อค่ะ บักพริกช่อของเรา ที่บุ๋มทำคลิปไปเมื่อก่อนๆนั่นเนาะ บักพริกช่อกำลังเกิดดอกเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จับหมากแล้วค่ะ เนี่ยเห็นบ่ เริ่มจับหมากเป็นช่อมาแล้ว บักเขือเทศก็ อืม บ่รู้คือกันค่ะ เกิดดอก แต่ว่ายังบ่เห็นลูกเขาอยู่ ยังบ่เห็นบักเขือเทศเลย สังเกตได้ว่ากระบะนี่เนาะค่ะ แต่ละกระบะบ่ว่าจะเป็นกระบะใดก็ตามถ้าสร้างบุ๋มจะปลูก บุ๋มจะเน้นปลูกพืชหลายๆชนิดค่ะ เราจะบ่ อ่า บ่ปลูกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ จะผสมกันไปค่ะ อันนี้เป็นพริกฮาลาปิโน พริกสเปน บักพริกอันนี้แซ่บแซ่บเดะค่ะ เอาไป เอาไปชุบแป้งทอด กินสดก็ได้ เอาไปลวกก็ได้ค่ะ เนื้อมันแน่นดี กรอบดี กรุบกรุบ แพนมาต้นนี้ก็จะเป็นบักพริก อ่า อ่า Brain Killer เนาะค่ะ บักพริกฆ่าสมอง <laughs> เกิดดอกออกมาแล้วค่ะนี่ จะได้เฮ็ดพันธุ์แล้วนี่ บ่รู้ว่าจะจับให้บ่เนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ เนี่ย เบิ่งแหน่ความเผ็ดของเขาค่ะ สิบพาด พาดบวกพาดพาดขึ้นไปเลยค่ะ อันนี้บุ๋มยังบ่ทันได้เคยกินเด้อค่ะ มันเผ็ดคัก เนี่ยเป็นบักพริก เอ่อ เผ็ดที่สุดในโลก แต่ก่อนเนี่ยตอนที่บุ๋มหัดปลูกพริกใหม่ๆ เดี๋ยวบุ๋มพาจะพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ที่บุ๋มหัดปลูกพริกใหม่ๆ มันจะมีอีกพันธุ์สายพันธุ์หนึ่งที่เผ็ดที่สุดในโลก แต่อันนี้เผ็ดขึ้นมาใหม่ค่ะ เป็น เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่เขา ที่เขา เอ่อ หามาเนาะค่ะเนาะ แฟนบุ๋มก็ไปซื้อมาปลูกค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ที่บุ๋มเฮ็ดคลิปไปแล้วให้เบิ่งนะ ฮาบาเนโร่เนาะค่ะ ฮาบาเนโร่เขาบอกความเผ็ด ระดับความเผ็ด เขาบ่มีระดับความเผ็ดแต่บอกว่าเขาบอกว่า very hot เนาะ very hot โอ้ very hot เผ็ดมากๆนี่เห็นบ่ค่ะ จับหมากแล้ว จับแล้วบางช่อบางหยังเขาก็จะ อ่า ช่อโลนเนาะค่ะเนาะ หมากเขาก็จะโลน เพราะว่าเขาเกิดมาหลายค่ะ เขาก็ต้อง อ่า สละดอกสละถิ่มแน่ เขาเอาเหลือไว้แค่พอส่ำนี้ล่ะค่ะ ต้นแม่เขาจะได้ อ่า ลำเลียงอาหารไปเลี้ยงได้ ได้ อันนี้เพียงพอเนาะค่ะเนาะ เนี่ยต้นเนี่ย ต้นไม้น้อยใหญ่ บักพริกน้อย บักพริกใหญ่ก็เกิดขึ้นมา นี่ อันนี้ก็เป็นดินเก่าคือกันค่ะ ที่บุ๋มใส่ดินเก่าปลูก เดี๋ยวเราย่างมาเบิ่งทางข้างบ้านทางพี่ ลมวอยๆ พยากรณ์อากาศเขาข่าวว่าจะร้อนมาอีกแล้วค่ะ ร้อน สามสิบแปด อยู่ที่ สามสิบแปด กับ สามสิบหก องศา จะรอดบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าต้นใดสิรอดแดดบ้าง ความร้อนมันจะมาอีกแล้วค่ะ สามมื้อดี สี่มื้อไข้เนาะ เนี่ย มุมเก่าภาพเดิมเพิ่มเติมคือดกดก <laughs> ดกค่ะ บักพริกอ่อนซ้อนตะอ่อนซ้อนแท้ เกิดขึ้นมาก็ติดทุกช่อทุกดอก มันละมีความสุขเนาะค่ะ มีความสุขจังเลย ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในสวนหลังบ้าน โอ้ย จะแม่นมึงมีความสุขคัก ไปกินข้าวกลับมาแน่นท้องอึ้งตึงนอนตื่นขึ้นก็เข้าสวนค่ะ เบิ่งได้นี่ บักเขือพวงก็เกิดดอกแล้ว บุ๋มว่ามันจะย้ายออกค่ะ ย้ายออกจากกระถาง เนี่ย สังเกตได้ว่ากระบะนี่เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดเนาะ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆเพิ่นก็อาจจะยังบ่รู้เนาะค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะบอกให้ฟังเด้อว่ากระบะนี่เนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่าปลูกบักพริกจั่งใดคือได้งามแท้ เนี่ยค่ะ บุ๋มก็บ่รู้คือกันค่ะว่าบุ๋มปลูกจั่งใดเนาะ บุ๋มก็ เราก็ดูแลค่ะ ดูแลตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เริ่มต้นการปลูกเลยค่ะ เพราะว่าดินกระบะเนี่ยมันเป็น อ่า ดินเก่าค่ะ ดินเก่ามาได้สองปีแล้ว จะเข้าสามปีแล้วเนาะ ถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านเก่าๆเพิ่นก็อาจจะรู้ค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วนะสังเกตได้เลยว่าบุ๋มทำการขุดดินกระบะเนี่ยรื้อถอนออกหมดเลยค่ะ บ่เชื่อย้อนกลับคืนไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบุ๋มก็พักดินไปนานแล้วก็บุ๋มก็พักเฮ็ดคลิปไปประมาณ สี่ห้า เดือนได้ <laughs> แล้วบุ๋มก็กลับมาปลูกผักช่วง อ่า ผักช่วงฤดูหนาวอะค่ะ ปลูกผักพวกผักสลัดผักหยังในกระบะนี่เนาะ หลังจากที่บุ๋มปลูกกระบะนี่แล้วบุ๋มก็ถอนออกมาปลูกบักพริกอะค่ะ เนี่ย อันนี้จะเป็นบักพริกอิหยังก็บ่รู้ จำบ่ได้แล้วค่ะ มันเกิดมาหลายโพด น่าจะเป็นบักพริกหวานที่บุ๋มซื้อมากินค่ะ มันจะเป็นหน่วยยาวๆ ยาวๆลงมา พอบุ๋มได้เมล็ดมันมากล้า ต้นกล้ามันมาปลูกบุ๋มก็จำบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นมาบุ๋มค่อยจะจำได้เนาะ ทุกคลิปเลยที่บุ๋มเว้าว่าบุ๋มจำบักพริกบ่ได้ แต่บักพริกเนี่ยเห็นบ่บักพริกช่อเราเนี่ย เกิดหมากสวยๆเลยค่ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ค่ะ เป็นช่อขึ้นมาเลย บักพริกอันนี้เผ็ดตาเหลือกเลยค่ะ เผ็ดตาเหลือกใส่บักตำส้มแฮ่งแซ่บ หอม อันนี้ก็น่าจะเป็นบักพริกหวานมั้งค่ะนี่ คล้ายๆพริก เอ่อ ปาปริก้า แต่ว่าบ่แม่นค่ะ เขาเขียนว่าพริกอิหยังบุ๋มก็จำบ่ได้ บุ๋มซื้อ พ่อใหญ่เลาซื้อมากินเนาะค่ะ บุ๋มเห็นเมล็ดมันหลาย บุ๋มก็เลยเอาไว้ค่ะ เบิ่งแหน่เขียวอึมลืม ปลูกผสมผสานกันไปเนาะค่ะ เน้นปลูกหลายๆชนิดค่ะ เราบ่ต้องปลูกชนิดใดชนิดหนึ่งเนาะ เบิ่งแหน่มีฮอดต้นผักโหม ผักโหมจีน ผักโหมใหญ่ค่ะ ลวก บุ๋มมักลวกกิน ลวกกินกับน้ำพริก บักเขือนี่ บักเขือในกระบะนี่บุ๋มถอนไปหลายต้นแล้วเดะค่ะ ถอนถิ้ม เพราะว่ามันจะมักเป็น อ่า โรคอิหยังเกาะล่ะ โรคใบสีเหลืองเหลืองแหมค่ะ ใบสีเหลืองเหลืองแก่นแก่นน่ะแหม บุ๋มเลยถอนไปเผาไฟเลย บุ๋มย้านมันลาม ลามไปใส่ต้นอื่น เบิ่งบักพริกของเราแหน่ ดกคักบ่ กระบะหนึ่งมีหลายชนิดเดะค่ะ บ่ว่าจะเป็นหุ่นผักชีลาวเห็นบ่ต้นน้อยน้อย เพราะว่าต้นแม่เขา ต้นแม่เขาบุ๋มเคยปลูกเอาเมล็ดค่ะ เมล็ดเขาอาจจะร่วงลงเนาะค่ะ เวลาเรารดน้ำรดหยังเขาก็เกิดขึ้นเนาะ น่ะเดี๋ยวไปโดนโดนไกลไกลนะ เดี๋ยวบุ๋มจะพาไปเบิ่ง บ่ได้มีแค่บักพริกโหระพาเดะค่ะ ก็จะมีเบิ่งเด้อบุ๋มจะไล่จะมีพริก มีโหระพา มีผักอีตู่ มีบักเขือในกระบะนี่เนาะ แล้วก็จะมีมะระ แล้วก็ผักปัง มีผักปังพร้อมเดะ บุ๋มไป <laughs> บุ๋มไปขุดมาค่ะ เนี่ยเนี่ย นี่ต้นผักปัง ผักปังไปขุดมาจากหลังบ้านค่ะ เห็นบ่ <laughs> หลายคักบ่ หลาย หลายชนิดบ่ค่ะ อยู่ในกระบะเดียว ผักไท บุ๋มเอิ้นผักไท เอามะระขี้นกเนาะค่ะ ยังเกิดดอกอยู่แต่ว่ายังบ่เห็นดอกตัวเมียเลยค่ะ เห็นแต่ดอกตัวผู้ บักพริกเราเนี่ยก็เริ่มเกิดดอกมาแล้ว กระบะนี่ผมเอาขี้ม้ามาผสมเนาะค่ะ เอาขี้ม้ามา อันนี้บักพริก อัน จำได้บ่ที่บุ๋มเฮ็ดคลิปไปบุ๋มว่าดอกเขาสวยอะค่ะ คลิปก่อนก่อนน่ะ บ่กี่มื้อเองเขาจับแล้วค่ะ เห็นบ่ จับแล้วตะเมาะออกมาแล้วนี่ จับหน่วย ดอกบ่ร่วงเลยค่ะ ดอกไม่ร่วง บักพริกขี้หนูขาวต้นเนี่ยนะ เบิ่งแหน่หมาย่อง หมาไล่หนูเข้ามาค่ะ หนูมากินบักเขือ มุ่นอุ้ยปุ้ยเลย ต้นหนึ่งหักไปแล้ว ก็บ่ได้โทษหมาดอกค่ะ ดีแล้วล่ะ มันไล่หนูให้ เนี่ย จุ่มเนี่ยบักพริกดำ ทั้งต้นเป็นบักพริกดำเลยจุ่มนี่ เบิ่งแหน่ บักพริกดำมันก็เผ็ดค่ะ มันจะคล้ายคล้ายคล้ายๆพริก อ่า รสชาติมันจะคล้ายๆพวกพริกชี้ฟ้าจั่งซี้แหมค่ะ เผ็ดคือกัน เอาไว้ถ้าตากแห้งเนาะค่ะ ให้เขาสุกก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เบิ่งแหน่ มันขี้ดื้อคักบ่ บุ๋มว่าบุ๋มจะบ่ปลูกบักหุ่ง บุ๋มก็ไปเอามาปลูก เห็นมันอยู่สามกระถางเนาะค่ะ มันเหลืออยู่สามกระถาง บุ๋ม บุ๋มเพาะ ก็เลยบ่มีหม้องปลูก ก็เลยเอามาลงในกระบะนี่ล่ะ มาเบียดกันกับต้นอ้อยนี่ล่ะค่ะ กระบะนี่ก็มีเทิงบักหุ่ง <laughs> มีเทิงอ้อย มีเทิงบักพริก มีหยังแหน่ล่ะ หลายอย่างหลายแนว เออ อยากปลูกอยากกินอิหยังเราก็เลือกเก็บกินเอาเนาะค่ะ ขาดเหลืออิหยังก็ย่างเข้าในสวนเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนางงาม นางงามประจำ ประจำสวน นี่ค่ะ งามคักบ่ โอ้ย เช้ามาก็ไปเอาโต๊ะน้อยค่ะ ไปยกโต๊ะน้อยมานั่งแยงน่ะ เห็นบ่โต๊ะเขียวๆ นั่งแยงกับแก้วกาแฟมีความสุขมานั่งพีเบิ่งอยู่แหมค่ะ พีเบิ่งก็คือมาแหวกเบิ่งอะค่ะ แหวก มาแหวกดู อันนี้เป็นต้นอัน บักแขกซาอู บักแขกฝรั่ง บักตูมแขก บักแขกซาอูว่าซั้น บักอิหยัง บักตูมซาอูแหมค่ะ ขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ตูมซาอู บักตูมฝรั่ง เออ ปิดคลิป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ